ครับ สวัสดีนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาแก้นะครับบล็อกเฟซนะครับผมที่เราเคยไปบล็อกคนอื่นนะครับ แล้วเราต้องการจะปลดบล็อก แล้วก็จะบอกด้วยนะครับว่าบล็อกไปแล้วทำไมถึง ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไป ทำการปลดบล็อกก่อนนะครับ วิธีการปลดบล็อกก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาที่หน้าเฟซนะครับ แล้วก็ไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือสุดนะครับ อ่ามุมบนขวามือสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ หาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ครับผมการตั้งค่าครับ เลื่อนลงมาครับ หาคำว่าการบล็อกนะครับ ตรวจสอบคนที่คุณบล็อก แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็มาเลิกบล็อกนะครับ มากดเลิกบล็อกตรงนี้นะครับ อ่าพอกดเลิกบล็อกนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่านะครับเขามี pop-up ขึ้นมานะครับ หากคุณเลิกบล็อกนะครับ เฟซนี้นะครับ เขาอาจจะสามารถเห็นไทม์ไลน์ของคุณหรือติดต่อคุณได้ทางนี้ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของคุณ อาจมีการกู้คืนแท็กที่คุณและ และคุณแล้วก็เพื่อนของคุณที่คุณบล็อกนะครับ ได้เพิ่มให้แก่กันก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็คุณจะต้องรอ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วันนะครับ หากคุณต้องการจะบล็อกเพื่อนคนนี้อีกนะครับผม อ่า หลังจากที่คุณผู้ชมมั่นใจแล้วนะครับ ก็ กดเลิกบล็อกนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถแก้บล็อกเฟซได้นะครับ แล้วสาเหตุว่าทำไมเราถึง ไปค้นหาเขาอีกรอบหนึ่งแล้วเจอนะครับ หลังจากการปลดบล็อกไปแล้ว แล้วเราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ก็คือสาเหตุว่าถ้าเรา ไปกดบล็อกเขาแล้วนะครับ หมายถึงว่าบล็อกทั้งข้อความหรือบล็อกทั้งหมดนะครับ สองอย่างมันจะมีสองบล็อกถูกไหมครับ บล็อกข้อความกับบล็อกไทม์ไลน์ ถ้าเราไปกดบล็อกสองอย่างนี้นะครับ การเป็นเพื่อนที่เราเคยเป็นเนี่ยครับ จะถูกยกเลิก ไปเลยโดยทันที นะครับ ยกเลิกการเป็นเพื่อนนะครับ ถ้าเราปลดบล็อกแล้วมีทางเดียวครับ เราไปค้นหาเราก็ไป add เขาไหมถ้าเขารับเราอยู่นะครับ อันนี้คือสาเหตุนะครับทำไมปลดบล็อกแล้วทำไมเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ ที่มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาเรื่องนี้เยอะพอสมควรนะครับ อ่า น่าจะเข้าใจตรงนี้แล้วเนาะนะครับ ทางระบบเขาจะยกเลิกการเป็นเพื่อนให้เราเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็วิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาอ่าผมก็มาสอนง่ายๆเลยครับ วิธีการ ปลดบล็อกนะครับ เพื่อนใน Facebook ของเรานะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมจะมาสอนอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมกันด้วย ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ